สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ มา บรรยากาศวันนี้นะคะ ตอนเย็นนี้ก็ จะมืดครึ้มอึมครึมไปกับ ท้องฟ้า มีลมด้วย โอ้ เย็นจนหนาวแล้วค่ะตอนนี้ พามาดูที่ไร่นกนะคะ ที่ทำไร่นกนะคะ ตอนนี้ก็ พอได้ทำไปหลาย หลายซุ้มแล้วเนาะ หลายต้นแล้ว <laughs> นี่ เชือกแต่ละเชือกเนี่ยค่ะ โยง โยงหลายเส้นแล้วนะคะนี่ ไปหลายทิศหลายทางแล้วนะคะ นู่นนะคะ เป็นจุด เป็นจุดเลยนะคะ ตอนนี้ นู่นตอนนั้น ตอนนี้พ่ออยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่า ทำอยู่ ดึงจากฝั่งทางนู้นนะคะ ต้นมะม่วงตรงนู้นนะคะ จะดึงจากต้นมะม่วงทางนู้นทีนี้ เป็นปักหลักทางฝั่งนู้นแล้วนะคะ ทีนี้ จะอยู่ไร่นก สองฝั่ง ฝั่งต้นม่วงกับทางตรงที่หนูอยู่นี่นะคะ อ่า ฟับ อ่า นี่เนี่ย นี่ แล้วก็ บรรยากาศวันนี้เป็นใจนะคะ พ่อไม่ร้อนนะคะ พ่อ แต่ว่าก็อาจจะเป็นตะคริวได้ เพราะว่าพ่อหาวเย็นเนาะ ลงน้ำทุ่งนานะคะ อ่า นี่นะคะ หนูก็มาถ่ายพาให้ดู วิวบรรยากาศตอนเย็นๆวันนี้นะคะ สวยนะคะ มันมืดครึ้มอึมครึมเนาะ แล้วก็เย็น ใบไม้ก็ร่วงเต็มเลยนะคะ เพราะว่าเก็บกวาดไปแล้ว เขาก็ปลิวกลับมาอีกเนาะ ก็ต้องรอให้จังหวะที่ มันนิ่งๆนะคะ แล้วค่อยเก็บกวาดอีกทีหนึ่ง นี่เดินออกมาจากในบ้านนะคะ ออกมาสู่ตรง มุมแยกระหว่าง ไปทางถนนใหญ่นะคะ นี่ แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งคือไปทาง หมู่บ้านด้านในนะ ทางนู้น อืม ตอนนี้หนูก็ยังรู้สึกว่าเหมือนมีเม็ดฝนปล่อยๆ ตกใส่หน้า <laughs> ตกใส่แขน มันเป็นบรรยากาศเหมือนกึ่ง กึ่งชุ่มชื้นกึ่งแห้งแล้งเนาะบรรยากาศอย่างนี้เนาะคะ อ้าวหญิงวิ่งหนีไปไหนหนอ อืม ตอนนี้ก็อยู่กับลูกนะคะ อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ เอกกี้ไม่อยู่นะคะ เอกกี้ไปข้างนอกธุระกับเพื่อนๆนะคะ ก็เลยเหลือแต่หนูจะมีคลิปน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่า บางทีการโหลดอัพคลิปของหนูมันจะช้ามากเลย อ่า ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยอัพลงทีละคลิปสองคลิปนะคะ ช้าหน่อยแต่ก็ลงนะคะ <laughs> อ่า ตอนนี้ก็ จะเป็นการจัดร้านใหม่นะคะ จัดร้านเมื่อวาน เมื่อวานนี้แบบ ฝนตกแรงมากแล้วเรา เอ่อ มันก็เลยได้เวลาที่แบบว่ามันดู บรรยากาศแล้วมัน มันอึมครึมเนาะ มันดู ชื้นๆ หนูก็เลยอ่ะลองเปลี่ยนสเต็ปสไตล์ใหม่นะคะ อ่า จากโซฟาที่อยู่ด้านข้างทางนู้นหนู ปรับแต่งใหม่เนาะ ให้มันดู ให้มันดูแปลกตา ให้มันดูน่าอยู่นะคะ อ่า ผ้าม่านก็ หนูเอาออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเอาไปซักตั้งแต่ที่ติดร้านมา คือยังไม่ได้ซักเลยเนาะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวสำรองนี่ก่อนนะคะ อ่า อืม อันนี้นะคะ หนู หนูเพิ่งแกะออกแล้วเราหนูจะเอาไปซักนะคะ ตัวเก่า อันนั้นก็หนูเอาเป็นแบบสำรอง แล้วก็การจัดโต๊ะก็ การจัดโต๊ะก็ มุมนู้นหนูจะเป็นที่วาง ชงนมของวัวน้อยเนาะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนมุมโซฟาใหม่ แล้วก็เคาน์เตอร์ใหม่นะคะ ไว้มุมนี้ อ้าว มาแล้ว อะไรลูก
สวัสดีครับ
ครับ ทำไมมันเปียกอย่างนี้
พามันไปอาบน้ำมา
<laughs> อาบยังไงทำไมขี้หมิ่นขี้ขี้ขี้เมานี่ยังไม่ออกเลยนี่
มันออกยาก
เลอ นอนขดนอนสันโดนอาบน้ำ แน่หนาว เช็ดยังไม่แห้งเลยลูก เอาใหม่
มันเช็ดแห้งสุดของมันแล้ว
นี่ไงผ้านั่นน่ะ ผ้าที่เขา
โอ้ขัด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 เอา
เออผ้า เช็ดตีนเขาด้วยตีนยังชุ่มอยู่เลย
เดี๋ยวมันก็ชุบน้ำออก
อืม เช็ดเช็ดถูถูขึ้นถูลงลูกถูขึ้นถูลงซับไปซับมาเดี๋ยวก็แห้งหัน เอามาเช็ดดูมันยังสั่นมันหนาวลูก ทำให้เขาหน่อย ยังเปียกยังนี่อยู่เลย เออเอาให้เขาแห้งๆสักหน่อยลูก
นี่ไงแห้งแล้ว
ยังยัง ยังเนี่ยผ้าอยู่ใต้โต๊ะนะลูกผ้าอยู่ใต้โต๊ะค่ะ เอามาถูเช็ดให้เขามา
มันได้เลยเด็ก
อืม เช็ดไปก่อนนะ เดี๋ยว มีลูกค้าเข้าร้านเดี๋ยว ก็โอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวหนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อคลิปหน้าหรือวันไหนยังไงสำหรับคลิปนี้หนูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ